กด subscribe รุจรัญ Channel ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำอะไรกันครับ
จะทำวุ้นแฟนซีครับ
โอ้มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ คุณรู้หรือเปล่าครับ
น้ำตาลทราย
แล้วอะไรอีก
น้ำหวาน
อ๋อ แล้วอะไรอีก
ผงวุ้น
แหมแล้วก็มีอะไรครับ
ดอกอัญชัน
ดอกอ๋ออันนั้นดอกอัญชัน สีส้มคืออะไรครับ
อาสีส้มคืออะไรอะ
สีเหลืองดอกเก๊กฮวย
ดอกแก้ควย
ดอกเก๊กฮวย
เออสีน้ำตาลมะตูมครับ
อ๋อมะตูม
มะตูม
แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำมาใส่
แม่พิมพ์
ใส่แม่พิมพ์ ขั้นตอนแรกใส่ผงวุ้นลงไปในหม้อน้ำเย็นครับ เสร็จแล้วขั้นตอนที่สองทำการต้มให้น้ำเดือดใช่ไหมครับ
อ่าคนเบา
นี่วันนี้มีพ่อครัวใหญ่มาสอน ขั้นตอนต่อไปตักน้ำตาลใส่วุ้นครับ เมื่อน้ำตาลละลายแล้วก็ตักวุ้นที่ต้มแล้วใส่ถ้วยได้เลยครับ อ๋อเขาตักสีก่อน โอเค ตักน้ำวุ้น โอเค โอเค อ่ะคน คนแล้วก็ใส่แม่พิมพ์ อ่ะพอแล้ว ใส่ผงวุ้น สองทัพพี คนเสร็จแล้วก็ใส่พิมพ์
กดไลค์กด subscribe รุจรัญ Channel ให้ด้วยนะครับ
ว้าว สวยน่ากินจังเลย เสร็จแล้วครับ วุ้นของพี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วพักไว้สักครู่นะคะ ไป ค่อยๆเดินนะครับ วุ้นแข็งเรียบร้อยแล้ว เอามาแกะกันครับ ว้าว ลึกหนึ่งที ว้าว ใครอยากหม่ำบ้างครับ โอ้ย ครับ
เพื่อนๆครับ มาหว่ำมาหม่ำรู้จักคุณกับรุจนะครับ
อร่อยไหมครับ
กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ